บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ ภาวะอ้วนคือการที่มีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน เนื่องจากร่างกายสะสมไขมันในส่วนต่างๆ มากกว่าปกติ นอกจากทำให้บุคลิกดูไม่ดีแล้ว ยังเป็นสาเหตุที่จะนำไปสู่ปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคอีกด้วย
คนไข้ที่เป็นโรคอ้วนนะคะ จะทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงนะคะภาวะเบาหวานหรือว่าอีกโรคหนึ่งที่เราเรียกกันว่า metabolic syndrome นะคะซึ่งสัมพันธ์ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการทำงานของไตที่ลดลงได้นะคะ
อ้วนลงพุง พุงพ่วงโรค หากไร้พุงก็ไร้โรค ทุกคนจึงควรควบคุมน้ำหนักตัว ควบคุมอาหาร หันมาออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน